การที่คุณจะเป็นผู้หญิงที่ low-key ที่ไม่ชอบแต่งตัว แต่บางทีมันก็มีอีเวนต์บางอย่างที่เราจะต้องแต่งตัวสีสัน เออ ทีนี้เราจะทำยังไงที่เราจะรู้สึกว่าเรายังอยู่ในสไตล์ของความเป็นผู้หญิงแบบ sophisticated ก็อยากจะแบ่งปันให้ทุกคนดูเนอะเอาวันนี้เราเริ่มจากสีแดงก่อนดีไหม สีแดงมันมีหลายเฉดใช่ไหม ผู้หญิง low-key เนี่ยเราก็จะเลือกเป็นสีแดง เขาเรียกว่าสีแดงเบอร์กันดี ซึ่งมันเป็นสีที่สามารถทำให้ลุคของคุณนั้นดู sophisticated ได้ อ่ะ เริ่มเริ่มจาก basic ก่อนนะ อ่ะสมมติครูเคสใส่ชุดเนี้ยครูเคสใส่เสื้อสี dark blue ก็คือสีน้ำเงินเข้ม อ่ะ เนี่ยคุณเห็นไหมว่า สีแดงกับสีกรมเนี่ยเป็นสีที่เข้ากันมาก ๆ เรียนกับครูเคสนะครูเคสจะบอกทุกคนเสมอว่าอย่าก๊อปปี้แต่ให้ใช้วิธีการประยุกต์ในสิ่งที่ตัวเองมี เช่น คุณมีกางเกงสีแดงเบอร์กันดี คุณก็อาจจะไปใส่กับเสื้อสีน้ำเงิน สีกรมท่าได้ สีนี้สวยอะ่ะ เออ หรือคุณจะใส่เป็นกางเกงขายาวก็ได้ ขออนุญาตเปลี่ยนกางเกงแป๊บหนึ่งนะ อืม โอเค อันนี้เป็นตัวอย่างของสีแดงเบอร์กันดีกับสีน้ำเงินเข้ม คุณดูคู่สี ถ้าเกิดคุณมีเสื้อผ้าแบบไหน คุณไปประยุกต์ใช้เอาเองนะ styling ให้ดูดีกว่า ขอใส่เป็นส้นสูงแล้วกัน เพราะว่านี้ใส่เป็นโอเคใส่ไปลงกางเกงทหารเรือสีเข้ม ให้ดูคู่สีนะทุกคน สีแดงกับสีน้ำเงินเข้ม เห็นไหมมันยังได้ความ sophisticated อยู่ ถึงมันจะเป็นสีแดงก็ตาม แต่มันเป็นสีแดง สีแดงเบอร์กันดี ซึ่งมันดู classy มาก ๆ คู่สีที่สอง สีแดงกับสีเทา เดี๋ยวลองดูนะทุกคน สีแดงกับสีเทาสวยมากทุกคนดูสิ ถ้าคุณมีเสื้อสีแดง แล้วคุณอยากจะใส่กับกางเกงสีเทาก็เข้า ต่อไปคู่สีที่สาม
อันนี้สีแดงกับสี
camel สี camel จะเป็นสีน้ำตาลแบบน้ำตาลอูฐ camel แปลว่าอูฐอ่าอุ้ยสวยอ่ะ ดู sophisticated มากๆอืมชอบคู่สีไหน หนึ่งคือแดงกับกรม แดงกับเทา หรือแดงกับน้ำตาล เออ พิมพ์พิมพ์แค่นี้ก็ได้ แดงกับน้ำตาลก็ได้เฮ้ยอันนี้สวยอะชอบ มันมีความแบบดู classy มากเลยอะชอบอะเห็นไหมว่าครูเคก็จะไม่ได้เอามาให้ทุกคนดูนะว่าแบบ แดงกับดำสวยนะทุกคน แดงกับขาวสวย อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วนะว่า สี basic สีดำสีขาวเนี่ยสามารถ match กับหลากหลายสีได้